ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
และแน่นอนนะครับ แน่นอนที่สุดเลยตอนนี้ ครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพอยู่กันที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับลานกิจกรรมชั้นจีครับตั้งแต่วันนี้จนถึง
ครับผม
5 พฤษภาคมเลยครับ
บอกได้เลยว่ากราบขอบพระคุณนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เป็นแฟนรายการครัวคุณต๋อย
ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
นะครับรวมถึงแฟนคลับนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพ
นี่มากันไกลมากเลยนะบางคนก็ไม่ได้อยู่ที่จันทบุรี
บางคน ใช่ใช่
ไม่เลย
ก็อยู่
ใช่
ระยองตราดขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไปที่นั่นเนี่ย60
มาก็ ครับ
กว่าร้านค้านะครับชีวิตทั้งหมดไปเกือบ700
ใช่ครับ
ชีวิตจริงๆนะฮะแล้วก็ไปอยู่กันที่จันทบุรีแล้วก็ทำความอร่อยให้กับท่านที่นั่น
ครับ
งานเรางานคุณภาพนะฮะเราก็อยากจะดูแลชาวจันทบุรีให้มันดีที่สุดเท่าที่
ครับ ครับ
ครับ
ใช่ครับ
จะดีได้อาหารคุณอร่อยสำหรับจันดีมากเราชอบแต่เราก็อาหารอร่อยๆของเราไปที่มันไม่เหมือนกันมันต่างถิ่นเอาไปหาท่านถึงที่
ครับ ต่างถิ่น ครับ
สำหรับจันก็มีสำหรับจันแต่ที่อาหารเรานำไปคือสำหรับคุณ
ท่าน ใช่ ใช่สำหรับ
เฮ้ยสำหรับคุณ
ก็สำหรับคุณไง
ถูกต้องอันนี้ใช่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้ใจกับพวกเราแล้วเราตั้งใจจริงๆว่าจะทำให้มันดีที่สุดเราตั้งใจจริงๆเลยครับแต่วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆที่เอามาบอกกันพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านชอบทำอาหารชอบทำกับข้าวกัน
ใช่ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆก็พูดถึงเรื่องของเห็ดก่อนเลย
ครับ
จริงๆฮะมันเรื่องเห็ดแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเห็ดขึ้นมานี่เป็นเห็ดหอมนะ
ฮะ
ไอ้คุณมีความชำนาญเรื่องเห็ดหอมนี่
เห็ดหอมนี่มันหายากคุณผู้ชมเอาจริงคือ
เฮ้ยนี่เขาเคยไปหายากนะเขาต้องไปหา
หาเห็ดหอมเลยเหรอ
เห็ดหอมหายาก
เขาไปหาที่ไหนครับ
หาที่ ภูเขาบนจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ไปแม่พอไปบนภูเขาก็เจอเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
ยัง
ยังเอายัง
ก็จะไปคุณผู้ชมหนูต้องนั่งเกวียนเข้าไปก่อน นั่งเกวียนเข้าไปประมาณ10 กว่ากิโล
โอ้
หลังจาก
โอ้โห
โห
นั้นหนูไปเจอลิง2 ตัวมันจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วหนูก็โหนเถาวัลย์ตามลิงเข้าไปอีก8 เส้น
โหนะ
แล้วก็เจอเลย
ยังไม่เจอก็ข้ามแม่น้ำไปเดินข้ามแม่น้ำบนภูเขาไปหลังจากข้ามแม่น้ำเสร็จปุ๊บไปตรงน้ำตกก็ว่ายระหว่างน้ำตกเนี่ยต้องว่ายไปประมาณ8 กิโล
แล้วก็เจอปุ๊บขึ้นมาเลย
ยังไม่เจอพอ
ตกลงเจอไหมครับ
เจอ
เจอที่ไหนครับ
ตลาดสามย่านมาซื้อ
โถ่เอ้ยฟังนานผมก็นึกว่าคุณพอว่ายน้ำตกเสร็จหันไปด้านขวาแล้วไอ้เห็ดอยู่
อย่าไปฟังมาเลยครับทั้งนั้นเอางี้ดีกว่าวันนี้เราจะมาสอนทำเห็ดหอมทอดซีอิ๊วครับ
อันนี้เด็กๆทำให้ครอบครัวกินได้นะครับรสชาติมันจะหนุบๆเค็มๆมันๆหอมกลิ่นเห็ดหอม
บอกเลยมีอะไรบ้างจะได้ไปเทผสม
ก็จะมีพริกไทยซีอิ๊วนะครับนี่กลิ่นของเขานะครับมันส่วนผสมนะครับมีเห็ดหอมสดเราใช้ประมาณ200 กรัมครับซีอิ๊วขาวครึ่งถึง1ช้อนชาอันนี้ขึ้นอยู่กับความเค็มของซีอิ๊วที่คุณใช้นะฮะซอสปรุงรสครับ1/4ช้อนชาครับน้ำตาลทราย1หยิบมือพริกไทยป่น1/4ช้อนชาและน้ำมันพืชสำหรับทอดนะครับอันนี้คุณโก้กำลังผสมในส่วนของการปรุงรสก่อนนะครับเตรียมไว้ก่อน นะครับวิธีทำครับนำเห็ดหอมสดเนี่ยมาตัดส่วนโคนที่แข็งเนี่ยทิ้งเลยจากนั้นเนี่ยนำไปล้างน้ำแบบเบาๆมือนะคุณผู้ชมสัก 2-3 น้ำจนกระทั่งเขาแบบสะอาดเสร็จปุ๊บเอามาพักให้สะเด็ดน้ำครับจากนั้นครับตั้งกระทะแล้วก็ใช้ไฟกลางใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่พอประมาณเลยนะครับสำหรับทอดเห็ดรอจนน้ำมันร้อนดีเลยนะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยนำเห็ดหอมที่สะเด็ดน้ำดีแล้วเนี่ยลงไปทอดจนกระทั่งเห็ดหอมสุกเหลืองสวยเลยนี่แบบในจานนั้นอันนี้คือผัดมาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปรุงรสแล้วนะครับตักน้ำมันในกระทะเนี่ยออกจนหมดเลยเหลือไว้แค่พอเคลือบกระทะนิดๆลดไฟลงเหลือไฟอ่อนครับคุณผู้ชมเทเห็ดหอมที่สะเด็ดน้ำมันเนี่ยลงไปครับ
ไม่ใช่ครับนี่แล้วครับ
ไม่นี่
นี่เสร็จแล้วฮะอันนั้นไม่ต้องแล้วฮะ
อันนี้ ใช้อันนี้ใช้นี้ใช้นี้
โอ้ถึงว่าไปหาไงก็ไม่เจอนะครับ
เทเห็ดหอมที่สะเด็ดน้ำมันแล้วลงไปครับตามด้วยการปรุงรสก็จะมีซีอิ๊วขาวพริกไทยซอสปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับเข้าไปจากนั้นปุ๊บก็ผัดทั้งหมดให้เข้ากันครับ จนกระทั่งซีอิ๊วเนี่ยเคลือบเห็ดหอมทั้งหมดเสร็จปุ๊บคุณปิดเตาเลยครับแล้วก็เสิร์ฟทานคู่กับข้าวต้มนะครับหรือทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยครับเห็ดหอมเนี่ยเขามีแคลอรี่ต่ำนะคุณผู้ชมครับเป็นแหล่งไฟเบอร์ชั้นดีเลยอุดมไปด้วยเกลือแร่แล้วก็วิตามินหลากชนิดเลยนะครับเช่นกรดโฟลิกกรดอะมิโนซิลิเนียมสังกะสีวิตามิน B วิตามิน D แล้วก็ยังมีสารทางชีวภาพอีกหลายชนิดเลยเช่นเบต้ากลูแคนเงี้ยครับสารเลทิเนน ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพที่อาจช่วยกระตุ้นพวกระบบภูมิคุ้มกันลดระดับคอเลสเตอรอลและเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกครับ
ครับเนี่ยวิธีการผัดก็ผัดอย่างที่กำลังผัดอยู่เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเวลาทำพวกนี้จริงๆถ้าเกิดได้ความสดได้อย่างที่คุณอ้อถืออยู่ในมืออย่างเงี้ยมันอร่อยจริงๆนะฮะมันอร่อยเลยนะ
ก็ โห อันนี้สุดอันนี้ดีเลยอ่ะเนี่ยแล้วก็ตัดโคนออกงี้ในตอนแรกคุณผู้ชมครับแล้วก็
ใช่ไหม ใช่
<coughs> เอาอันนี้ไปทอดให้มันสุกเปลี่ยนสีเรียบร้อย
ไอโคนนี้ว่านี่มันก็เป็นเหมือนขาเห็ดอ่ะ
ขาเห็ด
แล้วเขาไปทำได้แบบเดียวกันขาเห็ดซีอิ๊ว
โอ้โห ขาเห็ดอร่อย
ก็แบบเดียวกันอ่ะ
ขายเห็ดหยองขายเห็ดหยอง
ขาเห็ด แล้วก็เป็นขาเห็ดผัดกับกะเพราอ่ะ ของที่ร้านพี่บุญชูทำอ่ะ
ขาเห็ด
อันนั้นน่ะชื่ออะไรนะ ที่
จำไม่ได้อย่ามาถามไปถามคนอื่นไปถามคนอื่น
เซียนซอสมีเซียนซอสมีเซียนซอสมีทำขาเห็ดอร่อยมากอร่อยมาก
ใช่ ชู จริงด้วยโอ้โหชูนี่เก่งจริงเซียนซอสหมี่เก่งสุดนี่
อร่อยมากและเนี่ยคุณผู้ชมทำอันนี้เป็นแบบเคลือบกับตัวน้ำตาลให้เด็กๆกินอร่อย
ก็เป็นวิธีการที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะแต่ที่จะฝากอย่างหนึ่งอย่าพลาดนะครับถึงวันที่5พฤษภาคมนี้เท่านั้นครับ
ครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพครับเซ็นทรัลจันทบุรีครับพี่น้องชาวจันทบุรีเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะฮะเราตั้งใจเอาความอร่อยในพื้นที่ต่างๆเข้าไปหาพี่ๆทั้งหมดเลยแล้วก็เราก็ตั้งใจมากที่เราจะได้ชิมรสชาติอาหารดีๆของจันทบุรีแบบที่เรามีความสุขแบบทุกวันนี้
ทั่วประเทศ ขอบคุณมากๆนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
ทอฟฟี่โกโก้นิปครับ
หนูไม่เคยคิดเลยนะว่าเฮ้ยคนไทยจะมีโกโก้กินเป็นของตัวเอง
โกโก้อย่างนี้กิน อะไรที่แตกต่างและแปลกออกไปแต่มันคือโกโก้จริง
อร่อยมาก
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย